แพ็คคู่ครับพี่น้องครับ แพ็คคู่ครับ 24,000 มื้อนี้เอาไปเลย ส่งฟรี 300 กิโล 300 กิโล ยกชุดเด้อ สองตัวนี้ถืกตัวละ 12,000 เท่านั้นครับ 24,000 แม่แยกลูก ตัวหนึ่งสมได้สิพอ 20 มื้อแล้วครับ ตัวแดงสมได้สิพอ 20 มื้อ ตัวนี้เพิ่งแยกลูกออกไปครับ คาดว่าอีกบ่โดนคงได้สม ตัวนี้ได้ลูกตัวเดียว ตัวนั้นได้ลูกสองตัว แยกลูกออกหมดทั้งสองตัว 24,000 ส่งฟรี 300 โล สนใจโทรด่วนครับพี่น้องครับ สนใจโทรด่วนเด้อ พิกัดบ้านนาหว้าครับ อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญ กินหญ้าดีแฮง กินหญ้าดี เชื่องดี แข้งขาทกถอนประกันให้อยู่แล้ว ทกถอนประกันให้ 15 มื้อ แต่ว่างัวอยู่นำบ่าวตึ๋งโดนแล้วล่ะครับพี่น้องครับ โรคภัยไข้เจ็บบ่มี กินหญ้าดีแฮง อันนี้หญ้ารวมเด้อครับเด้อ หญ้ารวม ตัดมาให้ครับ หญ้าอิหยังเพิ่นก็กินหมด ใบหมอกใบไม้ ต้นน้อยต้นใหญ่กินหมดเลย บ่เลือก งัวกำลังอ้วน กำลังเหลื่อม กำลังใสครับ เพราะว่าฉีดยาให้หมดแล้วทั้งสองตัว 24,000 คุณพ่อคุณแม่เห็นคลิปนี้ อยากได้งัวถืกกัน งัวฮู้ งัวถืกกันทั้งสองตัว อยากได้ไปเลี้ยง เฮ็ดหน่อเฮ็ดแนว เลี้ยงสองตัวจักหน่อยก็สิได้สี่ตัว ราคา 24,000 เท่านั้น ส่งฟรี 300 โลไปเลย คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆ ครับพี่น้องครับ สนใจก็โทรมา งัวดีบ่มีปัญหา สุดยอดอยู่แล้ว สองตัวนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนครับ ฟ้าฝนกำลังมาครับ ฝนฮ้อง ฟ้าฮ้องฝนฮ้องแล้ว สวัสดีครับผม